เลือก Chewa Home นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวบ้านที่ตอบโจทย์เรา สิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือทางเซลล์นะครับของโครงการช่วยผลักดันในส่วนของเรื่องสินเชื่อ ซึ่งทำให้ผมซึ่งมีภาระบ้านเดี่ยวอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถมีบ้านทาวน์โฮมได้อีกหลังหนึ่งครับ ผมณัฐสิทธิ์กัญจนปัตนะครับ ตอนนี้เป็นพนักงานบริษัทก็มีบ้านเดี่ยวอยู่แล้วหลังหนึ่งครับ ต้องการแยกครอบครัวออกมาครับผมเลือก Chewa Home นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวบ้านที่ตอบโจทย์เราทำเลที่อยู่ใกล้ๆกับครอบครัวพ่อแม่นะครับ ที่ Chewa Home ไม่เหมือนใครนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ หน้าบ้านไม่ชนใครนะครับ ตรงนี้ซึ่งผมดูที่โครงการอื่นจะไม่มีเลยนะครับในย่านนี้แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันบ้านค่อนข้างลงตัวตอบโจทย์ครับที่ชอบจุดหนึ่งเลยนะครับ ก็จะเป็นห้องนอนด้านหลังของบ้านนะครับ ซึ่งมันจะมีห้องหนึ่งที่จะมีพื้นที่มากกว่าห้องเล็กนะครับ ตรงนี้ก็เราก็สามารถ adjust เป็นห้องนอนรองได้เต็มที่นะครับเซลล์นะครับของโครงการตั้งแต่ผมสนใจนะครับ ก็ทำการจองแล้วเซลล์ก็ รวบรวมเอกสารให้กับสินเชื่อของแบงก์ต่างๆนะครับ แล้วก็เซลล์ก็มีการอัปเดตตลอดครับผมช่วยผลักดันในส่วนของเรื่องสินเชื่อ ซึ่งทำให้ผมซึ่งมีภาระบ้านเดี่ยวอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถมีบ้านทาวน์โฮมได้อีกหลังหนึ่งครับ หลังจากที่ได้มาอยู่ 2 เดือนนะครับ ปกติของการซื้อบ้านก็จะมีจุดเล็กๆ น้อยๆนะครับ ที่จะต้องมา maintenance ก็เรียกให้ทางโครงการเข้ามาดูแล ทางโครงการก็เข้ามา service ให้ในเวลาที่ไม่นานมากครับอย่างสโมสรที่นี่ก็จะมีฟิตเนสนะครับแล้วก็มีสวนอะไรอย่างนี้ก็ออกมาใช้ชีวิตกับครอบครัวได้บ่อยขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าเราไม่ได้ย้ายไปไกลจากพ่อแม่ก็สามารถไปมาหาสู่กันได้บ่อยเหมือนเดิมครับ คนที่อยากมีบ้านหลังแรกนะครับ ก็ลองเข้ามาดูก่อนนะครับ แล้วก็คุยกับทางเซลล์ ผมเชื่อว่าทางเซลล์เนี่ยก็ความสัมพันธ์กับทางสินเชื่อแบงก์ต่างๆ ค่อนข้างโอเค ในส่วนของลูกบ้านที่ต้องการให้ช่วยในส่วนตรงนี้นะครับ